วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาพบกับรถยนต์ Volvo V หกสิบ คันนี้ติดตามมาชมได้ครับ เครื่องยนต์สนองตอบดีครับ เครื่องยนต์กับมอเตอร์ทำงานขึ้นมานี่ปูดปาดฉูดฉาดดีทีเดียวแล้วครับ สี่ร้อย แรงม้านี่โอ้โห มาได้ถึงอกถึงใจทีเดียว กดปรื๊ดเป็นมาแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงการกดคันเร่งลึกๆ เดินลงไปเร็วๆ ในทางโค้งพวงมาลัยนั้นคม เรียกว่าคมจนดิ้นก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังหน่อย รถแรงๆ น้ำหนักเบาๆ แบบนี้นะครับ วันนี้ผมนั่งอยู่หลังพวงมาลัยของรถยนต์ Volvo V หกสิบ T แปด Inscription All Wheel Drive เป็นรถยนต์ Volvo แบบที่เรียกกันว่าตรวจการท้ายตัด เป็นเครื่องยนต์แบบ Twin Engine เครื่องยนต์นั้นเป็นเบนซิน สอง ลิตร สี่ สูบ มีระบบอัดอากาศทั้ง supercharge และก็เทอร์โบชาร์จทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า เครื่องยนต์บล็อกนี้ใช้น้ำมันได้แค่ อี สิบ นะครับได้แค่แก๊สโซฮอล์แบตเตอรี่นั้นเป็นลิเธียมไอออนขนาด สิบเอ็ดจุดหก กิโลวัตต์ hour นะครับ คือกิโลวัตต์ชั่วโมง แรงดันหรือว่าแรงเคลื่อนก็อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบถึงสี่ร้อย โวลต์ ส่วนตัวเครื่องยนต์นั้นให้กำลัง สามร้อยยี่สิบ แรงม้า เมื่อทำงาน ห้าพันเจ็ดร้อย รอบต่อนาที แล้วก็มีแรงบิด หกร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ตัวมอเตอร์นั้นให้กำลัง แปดสิบเจ็ด แรงม้า ผมบิดสวิตช์ติดเครื่องมาแล้วก็ขับออกมาเครื่องยนต์สนองตอบดีครับ เครื่องยนต์กับมอเตอร์ทำงานขึ้นมานี่ปูดปาดฉูดฉาดดีทีเดียวแล้วครับ รวมๆกันถ้าคิดแบบตรงตัวเป๊ะๆหยาบๆก็ สี่ร้อย แรงม้านี่โอ้โห มาได้ถึงอกถึงใจทีเดียว กดปรื๊ดเป็นมาเพราะรถไม่ใช่รถตัวใหญ่นัก น้ำหนักตัวไม่มาก เพียงแต่ว่ามันมีอาการดิ้นที่พวงมาลัยหน่อยๆ ถ้าจะว่าไปแล้วเป็นธรรมดาครับของรถที่ล้อหน้าขับเคลื่อนด้วยนะครับ โดยเฉพาะยิ่งเมื่อเครื่องยนต์มีกำลังมากและรถตัวเล็กแบบนี้เวลากดเนี่ยพวงมาลัยมันจะดิ้นนิดๆพอให้รู้ได้เลยว่ากำลังทำงานเต็มตัวว่างั้นเถอะ เพราะนั้นขับรถพวกนี้เพลินไม่ได้ครับ แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงการกดคันเร่งลึกๆเดินลงไปเร็วๆในทางโค้ง เพราะว่าพอล้อมันเอียงอย่างเงี้ยพอเรากดปุ๊บมันจะยิ่งไป เวลายูเทิร์นหรือว่าเลี้ยวกลับรถในรถที่มีบุคลิกหรือ character แบบนี้ค่อนข้างอันตรายสำหรับคนที่ไม่คุ้นกับมัน หากเลี้ยวปุ๊บกดปื๊ดเอียดอย่างเงี้ยปีนเอาง่ายๆ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังต้องทำความคุ้นเคยกับมันก่อนนะครับ ถึงจะขับได้สนุก เป็นรถที่ขับได้อารมณ์แบบสปอร์ต เป็นรถที่ขับได้อารมณ์แบบดิบๆคันหนึ่งช่วงล่างมาแบบแน่นๆ มาแบบ firm ๆ เอาอยู่ ระบบเบรกเนี่ยต้องกดลึกนิดนึง ถ้าแตะเลียๆเนี่ยมันจะเหมือนกับไหลหน่อย แต่ถ้ากดลึกนิดนึงสั่งการได้อยู่แน่นอน เป็นรถตัวเล็กที่ขับในเมืองคล่องแคล่วดีครับ ขับเดินทางก็มั่นใจได้ ขึ้นเขาลงห้วย แบกสัมภาระกระเป๋าเสื้อผ้าถุงก๊อฟสบายๆครับ Volvo V หกสิบ t8 Inscription คันนี้นะครับ สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท ตีซะว่าสองล้านเจ็ดแต่ก็ยังมีตัวเริ่มต้นต่างกันอยู่ สี่แสน บาท เรื่องของเครื่องตกแต่งอุปกรณ์ต่างๆ เล็กๆ น้อยๆ ตัดสินกันเอาเองแต่ว่าหน้าตาเหมือนกันครับ หน้าตาความเป็น Volvo นั้นปรับทันสมัยขึ้นมาเยอะหมดแล้วครับ กับยุคที่ Volvo เป็นเหลี่ยมแบบทรงเลขาคณิต สมัยนี้มีรูปทรงเขาโครงกลมมนมากขึ้น ที่เป็นเส้นเป็นสันก็เป็นขึ้นมาชัดเจน คันนี้ก็มีซันรูฟด้วยนะครับ เป็นรถขับเคลื่อนแบบ all wheel drive แล้วก็เป็น plug-in hybrid เข้ากับยุคสมัย เสียบปลั๊กชาร์จไฟก็ได้ วิ่งวิ่งไปไฟหมด เครื่องยนต์ก็วิ่งไปชาร์จไปได้ เรียกว่าอเนกประสงค์ ไม่ต้องง้อปลั๊ก ถ้ามีปลั๊กก็เสียบจะได้ความประหยัดขึ้นมา เพราะว่าเสียบปลั๊กแบตเตอรี่เต็มแล้ว ใช้ความเร็วได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากไฟฟ้าอย่างเดียว โดยปกติเครื่องยนต์ก็ขับเคลื่อนที่ล้อหน้าก็ขับไป ขับเคลื่อนสี่ล้อเมื่อไหร่ไฟฟ้าเข้ามาช่วยด้วยก็ไป อัตราเร่งดีพวงมาลัยนั้นคม เรียกว่าคมจนดิ้นก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังหน่อย รถแรงๆ น้ำหนักเบาๆ แบบนี้ Volvo ระยะหลังเนี่ยตลาดในเมืองไทยก็เติบโตขึ้นเยอะ กลุ่มคนหันมาเล่น Volvo เยอะมากขึ้น เพราะราคาน่าสนใจ ถ้าเป็นยุคย้อนหลังไปสัก ห้าหก ปี รถยุโรปขับเคลื่อนสี่ล้อแบบนี้ ราคาต่ำกว่า สาม ล้านหาไม่ได้ อย่างที่บอกครับ ตัวท็อป สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท ตัวเริ่มต้นลดลงไปอีก สี่แสน บาท ทางเลือกมีเยอะขึ้น ใครสนใจอยากจะลองดูลองขับดูว่า feeling แบบนี้ใช่หรือไม่ใช่กับรถที่คุณชอบ พื้นที่ใช้สอยภายในโครงสร้างแบบนี้ พึงพอใจไหม ความสวยงามของหน้าปัดเป็นอย่างไรเบาะนั่งถูกใจหรือไม่ ไปลองขับแล้วตอบตัวเองเอาครับ